โอ้ โหทุกคน วันนี้ดิวมาทุ่งนานะครับฝนตกลิ้นลิ้นพี่น้อง อากาศดีมากครับเดี๋ยวลูกตอนนี้ถึงแล้วครับโคกหนองนาน้องดิวครับนี้อยู่โคกหนองนาพี่ดิวนะครับ
นี่เลย
ตรงนี้เลย และแล้วเราจะมาเปิดโคกหนองนาอีกหนึ่งรอบนะครับเขางามแล้วมามารอบนี้มาไข่มาเลยครับ เขางามแล้วพี่น้องข้าวสวยมากนี่ เดี๋ยวให้ป้าไข่บอกว่าที่นาเรา มีจริงหรือเปล่านี่ที่นาพี่ดิวก็คือตรงนี้ สุดต้นมะม่วง
อืม
สุดต้นมะม่วงเลย
ขออนุญาตแพน
ใช่ครับสุดต้นมะม่วง ก็คือจากฝั่งนู้นอ่ะลาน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  ต้นมะม่วง สวัสดีครับวันนี้ฝนตกนะ วันนี้ฝนตกน้องดิวมาโคกหนองนาครับทุกคนอากาศดีมากอากาศดีหลายนะครับ
โอ้เห็นลุงกินน้ำด้วย
สวัสดีพี่น้องนะครับมื้อนี้น้องดิวพามาชมโคกหนองนาพี่น้องครับนี่บรรยากาศเขาน้องดิวงามงามเนี่ยครับ เขางามอีหลีพี่น้องปีนี้ บรรยากาศได้ไหมครับ
ดีมาก
บรรยากาศวิวฟินมากครับทุกคนโคกหนองนาน้องดิวนะครับนี่เดี๋ยวอีแม่ปล่อยปลาตะเพียนแล้วครับนี่ บรรยากาศดีครับพี่น้องเขางามบ่ปะใคร ปีนี้เขางาม
จะมาเห็นน้ำกันน่ะเจ้าเชียร์นั่น
เขางามแล้วพี่น้องนี่โคกหนองนาครับบรรยากาศคือสุดๆฟินๆครับบรรยากาศดีมากทุกคน เย้ หัวเราะเนี่ยปะใคร นี่น้ำไหลเออ ป้ากระทิงตาแล้วโคกหนองนาบ้านพี่ดิวครับ เป็นบรรยากาศบ้านๆดิวอ่ะอยากจะบอกว่าวันไหนที่เรามีอ่ะเขาไม่เห็นแรงอาหารไหวพี่น้องมือที่เขาหาบ่ได้วันที่เราหาไม่ได้เนี่ย ตรงนี้แหละจะช่วยเรา หรือเกิดวิกฤตอะไรก็ตามแต่โควิดที่ผ่านมาน่ะมันสอนให้ดิวรู้ว่าการที่เราอ่ะต้อง save ตัวเอง save ตัวเองสร้างแหล่งอาหารให้ตัวเองนะครับนะวันนี้ดิวมาทำไปแล้ว ใครที่แบบจะเจอวิกฤตหรืออะไรนะครับมาอยู่โคกหนองนากับพี่ดิวนะมาอยู่โคกหนองนากับพี่ดิวได้ ทุกคน ฝั่งฝั่งนู่นเป็นขอบไก่ ฝั่งนู่นเป็นขอบไก่ครับ หอมกลิ่นดิน หอมไอดินไหมพี่ดิน
ครับ
นี่ครับบรรยากาศนี่
อื ม
เป็นไดพี่น้อง สุดยอดมากมีความสุขหลายครับได้กลับมาบ้านนะครับ รอบนี้แบบน้ำแบบเต็มสระเลยน้ำล้นสระเลยพี่น้องนะครับ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับโคกหนองนาในวันนี้ เดี๋ยวเราหาอาหารมาให้ป่า ครับก็มีความสุขครับ ทุกครั้งที่ได้กลับบ้านนา happy มากๆ ใครที่อยากจะดูโคกหนองนาพี่ดิวกดคอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวพี่ดิวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ลงปลาแล้ว แล้วก็ฝั่งนู้นปลูกข้าว แล้วก็จะมีโครงการอีกหลายโครงการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลูกผัก ปลูกผักเนี่ยจะปลูกผักสวนครัวด้วย ปลูกผักสวนครัวน้ำพี่น้องนะครับ พื้นที่น่าจะเพียงพอ พื้นที่แบบว่ากำลังดูแลได้นะครับ happy ครับ
ดี สดชื่นนี่เนอะสดชื่นนี่เนอะสดชื่น
สวยงาม ให้ดูมูฟเมนต์แหม
นิดเดียว อุจุ
เออ สวยๆแสดงว่าน้องอิ่มแล้ว
จะเฝ้าว่านแห้งหลาย เออมันอิ่มแล้วเพื่อนมาแล้วมีหยังกบบอก
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วปลาดุกตัวนี้ โอ้มีแต่ปลาดุกแต่มาอืมอืมงามโอ้
นี่
สวย
นี่ทุกคน
อืม
ให้อาหารปลา
ตั้งแต่น้ำคืนนี้มาเดี๋ยวมาบ่มีพ่อฟ้ามา
โอ้โห
งามคือหยังอะไรยังไงอยู่เนาะ
เออ
น้ำเต็มแล้วเออ
บรรยากาศ ตามเลยเด้ บรรยากาศดีมาก ถ่ายแคปพัดไว้
สวยมากตรงนี้
ระวังพืชนะ
ยอดผักบุ้งอ่ะ โอ้ยอดใหญ่มากเลยอ่ะ กินกับส้มตำครับ ยอดผักบุ้ง โอ้ โอ้ห้องหลังนา นี่ครับเถียงนาครับ สวยงาม อืม โอ้ นี่ค่ะ
ค่อยๆเอาอยู่มันนี่ไหม
เอาใครหัวเราะ
ไม่ใช่เอามันนี่ไหมตัวตัวใหญ่มันปีนขึ้นมาไหม
เออ เออ เออ
ตัวใหญ่มันปีนขึ้นมาให้เบิ่งไหมตัวใหญ่มันซ้ำเหนียวดิ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวคันตกมาอีกจัก
ว้าว
สองเทียนี่
ประมาณนี้เนาะแม่
คันตกมาอีกจักสองเทียนี่ขึ้นมาหัวพี่ได้เลย
เอ อ๋อ
มันหมดเร็วไง มันหมดแล้วมันกินจุ
อืม เขากินหลาย
เขากินจุ
กินหลาย
เขากำลังโต
อืมกำลังไง
อืม
กำลังใหญ่
เออ เพิ่นอิ่มมาได้เพิ่นบ่หัวซ่าแล้วบัด
แม่นตอนนี้อิ่มแล้วเด้
อิ่ม
โอ้มันคือภาพในหัวเลยเนาะแม่เนาะ
เอาลงอีกกันนะ
วันนี้มาให้อาหารปลานะคะ ที่โคกหนองนา
ปลามีแต่ปลาดุกตัวเนี่ย
มีปลาทุกอย่างค่ะปลาขาวโพปลา
ปลา ที่โต
ปลาดุก
บึกปลาตะเพียนปลานิลปลา
พูดน่ะ
อื้อหือมีทุกป่า
ปลา
มีปลาไหลเพิ่งมา
ข้างพี่ดิ
โอ้โห
ข้างพี่มีบ่
ทุกคนเบิ้งเนี่ยพี่น้อง เนี่ย
ปลาเถอะ น้ำท้องพี่เนี่ย
ได้ได้ครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปแป๊บนึง ถ่ายให้แฟนคลับดูก่อน อ่า
อ่าปลาก็ไปไหล
ผมมีความสุขมาก ๆ เลยครับทุกคน
ปลา
happy มาก
เอามันไงไว้เปิด
ๆ ได้มาโคกหนองนา
อ้วนตัวไงไว้เถอะอ้วนตัวป๊อก
ตัว
เย่
งามมากเลย
สบาย เย็นมากเลยทุกคน สุดๆแมปอะไร นี่ครับมือนี้มาโคกหนองนาครับ มากับคุณป้า
อืม
คุณป้าคุณแม่ครับทุกคนมีความสุขหลาย เนี่ยปะใคร ขอเสียงเนี่ย
เย้
เออ
แม่
นี่ครับบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง
โอ้พ่อบุญให้ก้นเด็ดไปแล้ว
อ่าคุณแม่ คุณแม่เรียบสุขใจบอลูกมาเฮ็ดไห้โคกหนองนา
มากมากค่ะมากมากชอบมาก
ชอบบอ ชอบมาก
ใช่สวยงามมากค่ะ
สวยงามมากโคกหนองนาบ้านเฮานี่ แม่เรียบนี่อยู่ตะนาอยู่ตะไห่ตะนาด้วยพี่น้อง
แม่นท่านเสียหาบ่พอกับมาพออยู่พี่พี่น้องมาหาอยู่เฮียนบ่พอกับอยู่นี่ล่ะ
<laughs> อิ่มสุขอิ่มใจเลยครับ บรรยากาศสุดยอด หนองนาอุ้ย happy happy มีความสุขพี่น้องนี่ ผู้เฒ่าผู้แก่ได้อยู่โคกหนองนานี่มาเบิ้งบักม่วงมาเบิ้งบักม่วง
ม่วงใจเป็นหน่วยแล้ว
มาใครมาเบิ้งนี่เนี่ย สวยบักม่วงแม่
ตามฤดู
อือหือสุผู้สุคนครับ
มาแล้ว
นี่บักม่วง พี่น้องนี่ อันนี้เข่าบ่แม่ ต้นเข่าบ่
แม่นต้นเขา
ดอกแค ดอกแค น่ารักมากแค
สาธุเจริญเจริญเด้อสุขภาพแข็งแรง
แสนล้าน
ไปไหนมาไหนตลอดปลอดภัยหมื่นล้านพันล้านสาธุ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 
กูบ้าแข็ง
เย
สาธุสาธุ
่
เย่
เฮ้
เย่
ยังตีเข้ากับธรรมะเลย
มาจะเสียงดีดิมา มาเสียงดีดิ
เย่
อ่า
ดีป่ะ